นักเรียนกราบ
หน้ามา
นักเรียนทั้งหมดนิ่ง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู สวัสดีครับ
ครับเราจะเรียนกันเรื่อง นะการออกแบบ นะครับรูปภาพสัญลักษณ์หรือว่าเราจะใช้ตัวอักษรเนี่ยมาออกแบบนะ สิ่งที่เราต้องการจะสื่อออกมาให้คนเห็นนะครับ นะครับเมื่อจบหน่วยนี้จบในคาบนี้นะครับนักเรียนจะต้องออกแบบรูปภาพสัญลักษณ์ได้นะครับแล้วก็นำเสนอความคิดของตัวเองเนี่ยออกมาว่าตัวเองเนี่ยต้องการถ่ายทอดอะไรในภาพนั้นๆนะครับ ก่อนอื่นครูจะให้นักเรียนดูภาพนี้ แล้วเหมือนเดิมเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนตั้งคำถาม นะครับดูจากภาพแล้วคิดคำถามว่าในใจเดี๋ยวครูจะเรียกถามนะเชษนะ นักเรียนดูภาพนี้ว่าภาพนี้มันคืออะไร มีสัญลักษณ์อะไรบ้างสีเป็นยังไง นะเดี๋ยวครูจะถามนะ ขอเลขที่ 20 ลบ 5 บวก 3 ลบ 1 เท่ากับ
เจ็ด เจ็ด
มาไหมวันนี้
ข้างหน้าคนละที่กูแล้ว
ใครเอายืน
20 คนละที่กูแล้ว
อ่ะ เธอสงสัยอะไรบ้างในภาพนี้
สงสัยว่า
ว่า
ทำไมสัญลักษณ์ต้องเป็นรูปดอกบัว
ทำไมสัญลักษณ์ถึงต้องเป็นรูปดอกบัวอ่ะดอกบัวนั่งลงเรือ อ่ะคำถามดีมาก นะครับตรงประเด็นถูกต้องอ่ะดูนะ ทำไมถึงต้องเป็นรูปดอกบัว อ่ะครูถามพวกเราบ้าง ในความคิดของพวกเราว่าทำไมสัญลักษณ์ธนาคารกรุงเทพถึงจะต้องเป็นรูปดอกบัว นักเรียนเคยเห็น สัญลักษณ์ของธนาคารกรุงเทพไหม อ่ะครูถามพวกเราลองช่วยกันตอบซิว่าทำไมถึงเป็นรูปดอกบัว กิจเพราะว่าอะไรในความคิดกิจ
เอาว่าเบิกบาน
นะ เมื่อกี้มีคนตอบว่าเบิกบานนอกจากเบิกบานดอกบัวแปลว่าอะไรได้อีกอ่ะ ความอะไร
งดงาม
อ่ะความงอกงามดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ของอะไรอย่างที่เคยบอกว่าศิลปะนะครับ มันเป็นเรื่องของจินตนาการนะต่างคนต่างมุมมองต่างทัศนคตินะครับ
เนี่ย
ภาพภาพเดียวดอกบัวภาพเดียวทำให้เราแปลความหมายได้หลากหลายความหมายอ่ะครูจะบอกความหมายที่คนคิดเขาคิดสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาหนึ่ง สีน้ำเงินสีน้ำเงินหมายความว่า ความเคร่งขรึม นะ ธนาคารต้องการความเชื่อมั่นใช่ไหมครับเขาจึงใช้สีน้ำเงินมาถ้าสมมติใช้เป็นสีรุ้งเลยผู้คนจะมาเชื่อถือธนาคารไหมไม่น่าเชื่อถือต่อไป ทำไมถึงต้องเป็นรูปดอกบัวดอกบัวเนี่ย มันเป็นพืชที่ เขาเรียกว่าอะไรเจริญงอกงามได้เร็วนะมันทนต่อสภาพอากาศต่างๆนะครับเป็นดอกไม้นะของชาติไทยนะครับ ซึ่งเขาก็เปรียบให้ดอกบัวเนี่ย มันเจริญเร็วใช่ไหมเจริญงอกงามเร็วแผ่เขาเรียกว่าอะไรขยายพันธุ์ได้เร็วเขาก็เปรียบให้เป็นธนาคารที่ว่า เหมือนเป็นการขยายพื้นที่บริการเนี่ยได้ครอบคลุมทั้งประเทศนะครับไม่ว่าจะกันดารทุรกันดารอยู่หรือว่าจะอยู่ในเมืองนะเป็นธนาคารของประเทศไทยนะครับนี่คือสัญลักษณ์ของธนาคารเดี๋ยวทีนี้นะเดี๋ยวเราจะมีงานของเราหมายของการออกแบบคืออะไรในความคิดของนักเรียน
การ
สรุปออกมา การถ่ายทอดอะไรของเรา
ความคิด
ถ่ายทอดความคิดของเราออกมาในรูปแบบของ สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปภาพสัญลักษณ์
การปั้น
หรืออาคารบ้านเรือนใช่ไหมงานจิตรกรรมงานสถาปัตยกรรมประติมากรรมอะไรนะครับเรียกว่าการออกแบบทั้งนั้นนะครับซึ่ง การออกแบบมันก็จะ มี2อย่างคือ1ออกแบบเพื่อ ประโยชน์และ2ออกแบบเพื่อ
ความงาม
ความสวยงามออกแบบการออกแบบเพื่อใช้ประโยชน์เช่นอะไร เช่นอะไร
แจกัน
แจกันอะไรอีก
จักสาน
เครื่องจักสาน
เครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้า
ตู้เย็น
ตู้เย็นในห้องนี้อะไรบ้างที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งาน
โต๊ะ
โต๊ะ
ที่ตักน้ำ
เก้าอี้
ลม
พัดลมต่อไป
ที่ตักน้ำอ่ะ
ไม้
การออกแบบเพื่อความงามเช่นอะไร
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
เสื้อผ้ารองเท้า
รองเท้า
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าต่อไป นะ ข้ามอันนี้ไว้ก่อน ครูอยากให้พวกเราช่วยกันคิดหลักในการออกแบบว่าควรมีหลักในการออกแบบเนี่ยควรมีหัวข้ออะไรบ้าง
สร้างสรรค์
ในความคิดของนักเรียนหนึ่งมีความ
สร้างสรรค์
จินตนาการ
เริ่มทีละคนทีละคนหนึ่งต้องมี
จินตนาการ
สร้างสรรค์
ความ
สร้าง
สร้างสรรค์
จินตนาการ
จินตนาการนะ
การออกแบบ
เดี๋ยวทีละคนสร้างสรรค์สองอะไรนะ
จินตนาการ
จินตนาการ
จินตนาการอะไรอีก
การออกแบบ ความคิด
การออกแบบ ออกแบบ
ความคิดที่ดีงาม
ความคิด ความคิดของใคร
ที่ดี ของเรา
ความคิดของเราพอไหมแค่นี้ออกแบบได้ สมมุติว่าพอเรามาดูกันทีละอย่างการออกแบบนักเรียนบอกว่าในความคิดของนักเรียนนะการออกแบบจะต้องมี4อย่างนี้หรืออาจจะมีน้อยกว่านี้มากกว่านี้ก็ได้แต่อันนี้ครูเอาความคิดของเราก่อนหนึ่งต้องมีความคิดสร้างสรรค์ หมายความว่าอะไร ความสร้างสรรค์คือความเขาเรียกว่าอะไรซ้ำหรือไม่ซ้ำกับคนอื่น
ไม่ซ้
ไม่ซ้ำกับของที่มีอยู่แล้วนะจินตนาการเป็นของใคร
ของเรา
ของเรา
ซึ่งจินตนาการมาจากไหนอ่ะ
ความคิด
คือมาจากความคิดมาจากประสบการณ์มาจากทัศนคติของเรา การออกแบบคืออะไรอันนี้ การออกแบบในที่นี้ก็คือการใช้อะไร
ดินสอ
ใช้ทัศนะ ธาตุใช่ไหมใช้อะไรอีกหลักในการจัดองค์ประกอบศิลป์มีกี่อย่างนะ
การ สาม
3อย่างมีอะไร
สาม
ความสมดุลความ
กลมกลื
กลมความกลมกลืนและความเป็น
น เอก
เอกภาพนี่คือหลักในการออกแบบต่อไปความคิดในที่นี้คืออะไร ความคิดในที่นี้คืออะไร
ความคิดที่เราคิดออกมา
ความคิดที่เราคิดออกมาก็มันจะไปคู่กับ
จินตนาการ
จินตนาการและข้อความ
คิดสร้างสรรค์
ความคิดสร้างสรรค์ทีนี้ อันเนี้ย เป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบถูกต้องแต่ หัวข้อที่ครูจะให้นักเรียนออกแบบนะครับในวันนี้นะจะมีทั้งหมด5หัวข้อนะ เรื่องที่1เห็นไหมครับแนวเรื่องหรือแนวความคิดก็คือความคิดที่กิจบอกเมื่อกี้นะคืออะไรนะความคิดในที่นี้อาจจะมาจากธรรมชาติหรือข้อกำหนดในการออกแบบเช่นเราจะออกแบบเรื่องอะไรสินค้าผลิตภัณฑ์ในการใช้งานเพื่อประโยชน์ใช้สอยเพื่อความสวยงามใช่ไหมครับเนี่ยคือแนวความคิด2ทัศนธาตุและเทคนิควิธีการทัศนธาตุมีอะไรบ้าง1จุดเส้น สี
สี
รูปร่างรูปทรงพื้นที่
รูปร่างรูปทรงพื้นผิว
พื้นผิวพื้นที่ว่างนะครับแล้วก็เทคนิควิธีการนะอาจจะเป็นการร่างเส้นแรงเงาระบายสีน้ำสีเทียนสีชอล์กอะไรแล้วแต่นะครับ
น้ำหนัก
3หลักและทฤษฎีขององค์ประกอบศิลป์มีกี่อย่าง3อย่างที่เราเรียนคือความเป็นเอกภาพความสมดุลแล้วก็ความ
องค์ประกอบสิ่ง
กลมกลืน
กลมกลืนนักเรียนก็เลือกมานะครับ4คุณค่าทางความงามของการออกแบบการออกแบบภาพที่เรียนออกแบบมาเนี่ยนะครับ
มีผลต่อผู้ชมและสังคม
มีผลต่อคนดูหรือมีผลต่อสังคมอย่างไรเช่นเราออกแบบผลิตภัณฑ์หนึ่งอะไรอ่ะเป็นผลิตภัณฑ์จากยางพาราใช่ไหมครับผลิตภัณฑ์นี้มันก็จะมีคุณค่าต่อสังคมเราใช่ไหมหนึ่งช่วยให้เขาเรียกว่าอะไรช่วยให้สังคมมีรายได้ใช่ไหมครับเป็นการสนับสนุนเกษตรกรรมของชุมชนนะครับ ห้าสี่หัวข้อนี้ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนออกแบบ อันนี้การออกแบบมันก็จะมีอยู่3อย่าง 1ใช้สัญลักษณ์ 2ใช้ภาพ 3ใช้ตัวอักษร ใช้สัญลักษณ์เราก็จะใช้สัญลักษณ์ของสิ่งต่างๆ เช่นเมื่อกี้ธนาคารกรุงเทพใช้อะไรนะ
ดอกบัว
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 สัญลักษณ์นะครับ ใช้สื่อความหมาย หรือจะใช้ภาพ อันนี้ภาพนี้คืออะไร
ห้ามสูบบุหรี
ห้ามสูบบุหรี่
ทำไมถึงรู้ว่าห้ามสูบบุหรี่
่ เป็นรูปบุหรี่แล้วก็มีขีดค่าสีแดง
มีลูกบุหรี่แล้วก็ขีดห้าม
โอเคนะครับ 3ใช้การออกแบบโดยใช้ตัวอักษรในที่นี้ก็จะไม่มีรูปภาพเลยจะเป็นตัวอักษรอย่างเดียวนะครับ นักเรียนก็เลือกมาหรือ
คนร้องไห้จะ
นักเรียนอาจจะใช้ทั้ง3อย่างเลยก็ได้ในการออกแบบของนักเรียน1ภาพ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียน เข้ากลุ่มนะครับ6กลุ่ม กลุ่มละ4คน5กลุ่ม แล้วก็จะมี1กลุ่มที่มี3คนเข้ากลุ่มของตัวเองตอนนี้เลยครับเร็ว นะ โจทย์ของเราในวันนี้นะครับ นักเรียนได้กลุ่มครบแล้วนะ นักเรียนหันหน้ามาทางกระดานครับ นะให้นักเรียน เดี๋ยว
แดด
ให้นักเรียนนะครับออกแบบ โปสเตอร์หรือโลโก้หรือสัญลักษณ์ของสินค้าของเรานะสินค้านี้ ให้นักเรียนคิดขึ้นมาเองจินตนาการขึ้นมาเองเลยว่านักเรียนจะทำสินค้าอะไรออกมาขาย แต่ว่าครูไม่ได้ให้นักเรียนวาดรูปสินค้านะครูให้นักเรียนวาดนี่โปสเตอร์สินค้านะครับ งานกลุ่มนะกลุ่มละ1ภาพนะครับข้อสงสัยยกมือก่อน ไม่มีอ้าวลงมือทำได้นะครับ
เพราะแล้วถ้าเราออกแบบ เกินจริงไปแล้วครับ ถูกต้องครับถ้าเราออกแบบเกินจริงไปแล้ว
ก็วาดมาให้ครูดูแล้วกันอ้าวลงมือทำ ทำไปเร็วๆเดี๋ยวคุณไหนเสร็จเดี๋ยวครูจะให้ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับ
กันน้ำมากัน
เนี่ย
กัน
เอาทำเร็วทำช่วยกันทำ
กันน้ำก็ได้
อ้าวฟังนักเรียนฟัง
เพราะถ้าหน้าคุณโคโรนาเรา
เดี๋ยวในการนำเสนอ
งามสง่างามราศีนะคะทุกคน
นะครับ นักเรียนจะต้องบอกว่า สีเนี้ยหนูใส่มาทำไมต้องใส่มามีความหมายอะไรสัญลักษณ์นี้มีความหมายอะไรในสินค้าเรา
ป้องกันโควิดอ๋อนี่เหรอ
เดี๋ยวให้ออกมานำเสนอทุกคนเป็นกลุ่ม
ก็สีเนื้อเลยไม่มือสีชมพู
มือสีพูอันเดียวไม่เอานะ
ทำ เทศว่าเร็วปุ๊บกลุ่มนี้ทำอะไร
อยาก
ถุงยางอนามัยถุงยางอนามัย พูดคำหยาบ อ้าวเธอลองออกแบบดูว่า กลุ่มเป้าหมายของเธอในการขายสินค้าเขาอะกลุ่มเป้าหมายช่วงอายุประมาณไหน และจุดเด่นของสินค้าเราเป็นยังไง แล้วเราจะใส่สีให้สินค้าเราเนี่ยอย่างไรสื่อความหมายอะไรโดยใช้สีอ่ะลงจะให้นะครับ แต่ละกลุ่มออกมา นำเสนอว่าผลงานที่เราวาดออกมาเนี่ยโปสเตอร์สินค้าสัญลักษณ์สินค้าเนี่ย เราทำสินค้าอะไร และเราใช้หลักในการจัดองค์ประกอบอย่างไร ใช้ทัศนธาตุอะไร แต่ละภาพแต่ละจุดตรงนี้มีความหมายอย่างไรนะครับ เน้นสินค้าอะไรของเราจุดเด่นสินค้าอะไรของเรา นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวครูจะให้กลุ่มที่นั่งฟังเพื่อนนำเสนอเนี่ยแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ต่อผลงานของเพื่อนนะครับ พร้อมทั้ง เช พร้อมทั้งประเมิน ผลงานเหมือนเดิมนะครับครูมีแบบประเมินให้อ่ะเดี๋ยวขอเชิญกลุ่มอ้าวทุกคนปรบมือให้กลุ่มฝ้ายหน่อย เชิญหน้าชั้นเรียนเลยลูก
นี่นะครับเสร็จไป
ตอนนี้มีสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นก็เลยใช้กล่องข้าว เพราะว่านักเรียนต้องเตรียมกล่องข้าวมารับประทานที่โรงเรียน ก็เลยออกแบบเป็นกล่องข้าวแบบมีปุ่มนะคะ เพราะว่ากดปุ่มแล้วก็จะอุ่นกับข้าวเองเลย
นี่เป็นไงล่ะ มีปุ่มอ่ะสินค้าของเขากิจ สินค้าของกลุ่มนี้เขาทำอะไรลูก
ข้าว
เขาปลูกข้าว
อุ่นข้าวเอง
อุ่นข้าวได้เอง
รู้สึกอยากซื้อมาใช้มากเลยครับ
อ่ะ
ส่วนสีแดงก็คือมีความร้อนแรง สีเขียวก็คือมีความธรรมชาติ สีน้ำตาลสีดำคือความทุกข์
แล้วเราใช้เทคนิคยังไงในการวาดภาพ
การร่างภาพก่อนแล้วก็ลงสีทีหลัง
ใช้สีอะไร
สีไม้ค่ะ
ใช้สีไม้อ่ะทุกคนปรบมือให้เพื่อนหน่อย นักเรียนถามนักเรียนทุกคนว่าเช่ นักเรียนมีความคิดอย่างไรกับ สินค้านี้ น่าซื้อเพราะว่า อ่ะเอาง่ายๆเอาง่ายๆก่อนนะ ให้นักเรียนเห็นโปสเตอร์อันเนี้ย นักเรียนซื้อไหม
ซื้อ
เพราะว่าอะไร
ออกแบบได้สวยงาม
อ่ะหนึ่งออกแบบได้สวยงาม
สินค้านี้ ก็คือแบบ เป็นร่มอัตโนมัติค่ะยื่นออกไปมันก็จะกางได้เอง
อ่ะร่มอัตโนมัติ
วิธีการทำก็คืออันดับแรกร่างภาพแล้วก็ เลือกโทนสี เลือกการทำการไล่สี แล้วก็เก็บรายละเอียดค่ะโดยการตัดเส้นกับปากกาดำค่ะ
เชิญนั่งขอผลงานก่อนร่มอัตโนมือไม่ได้อัตโนมัตินะอัตโนมือ
ให้มีลวดลายอีกนิดหนึ่งครับ
ให้มันมีลวดลาย
แต่ว่า
ขึ้นอีก
สีสันได้แล้วครับ
สีสันได้แล้ว ถือว่าผลงานที่นักเรียนทำมาถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์นะครับหนึ่งนักเรียนสามารถถ่ายทอดเรื่องราวความคิดจินตนาการของสินค้าตัวเองได้นักเรียนรู้ขั้นตอนวิธีการในการสร้างสรรค์ผลงานนักเรียนรู้วิธีการแก้ไขปรับปรุงผลงานให้ดีขึ้นทีนี้ สรุป ความรู้นะการออกแบบคืออะไร การออกแบบเรียบเรียงคำพูดก่อน การออกแบบคือ การเอาอะไรของเราออกมา ความคิดนะ การจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะออกมา แล้วทำอะไรกับมัน
ร่าง
ทำอะไรกับมัน มาเรียบเรียงนะครับและก็ออกแบบให้เกิดเป็นรูปภาพสัญลักษณ์หรือว่าอาจจะเป็นตัวหนังสือตัวอักษรนะครับที่ถ่ายทอดความคิดของเราออกมาให้ ผู้ชมหรือคนอื่นได้เข้าใจตรงกันนะครับมีคำถามหนึ่งข้อนะครับเป็นคำถามท้าทายนะท้าทายความคิดนะครับอยากให้นักเรียนคิดว่าสัตว์ชนิดใดเป็นสัญลักษณ์ของความน่ารักมากที่สุดเพราะอะไรจงอธิบายเหตุผล
นักเรียนทั้งหมดโตอากาศ นักเรียนทั้งหมดนิ่งนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู